นะใครมาแล้วก็ฝากรายงานทักทายกันสักนิดนึงนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับผม โอเคครับผมมาเริ่มกันที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับผม และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมษนะครับเราจะมาเจาะลึกชะตาลัคนาราศีกันประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไรก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะหากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนจนถึง สิบห้า พฤษภาคมนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมากครับท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ด้วย <laughs> ฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับทางผมเองอาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องเอ่อสีแดงนะช่อง YouTube นะครับอ่าแล้วก็ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับและค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่านเพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม สวัสดีครับคุณกาแฟดำหวานๆทักทายกันนะตอนนี้เราจะมาเช็คดวงของชาวลัคนาราศีเมษกันนะครับผม โอเคครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะชาวลัคนาราศีเมษในเดือนเอ่อ กันยายนที่กำลังจะมาถึงเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของการเงินเนี่ยมีความค่อนข้างโดดเด่นเป็นอย่างมากนะมีทั้งโดดเด่นไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็มีเรื่องของความโดดเด่นที่จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะเกินตัวแล้วก็เยอะวุ่นวายอยู่ประมาณนึงกันเลยทีเดียวนะครับ ดาวอังคารครับก็เป็นดาวเจ้าเรือนนะแล้วก็ไปสถิตอยู่เอ่อกับดาวมฤตยูซึ่งเป็นผลต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วนะครับไปอยู่ที่ภพเรือนการเงินครับและก็ยังถูกดาวพฤหัสเนี่ยมาโยกด้วยนะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและสุภะนะครับในจุดนี้ครับท่านจะมีเหตุเรื่องของการเงินนะที่หมดไปเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่สร้างความบันเทิงนะให้กับชีวิตของท่านนะครับสิ่งเอ่อแล้วก็หมดเงินไปกับการดูแลผู้ใหญ่นะไม่ว่าจะไปทำภารกิจให้ผู้ใหญ่เอ่ยหรือจะเป็นเรื่องของพาผู้ใหญ่ไปรักษาพยาบาลนั่นนู่นนี่เอ่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ตรงนี้ค่อนข้างสูงอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับรวมไปถึงการซื้อเอ่อข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้เข้ามาสู่บ้านเรือนนะให้ให้ทางตัวเองแล้วก็เอาไปเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้ใหญ่ก็เป็นได้เช่นกันนะครับผม อ่าแล้วส่วนใหญ่นะครับเมื่อเมื่อท่านได้เสียเงินหรือเอ่อลงทุนกับสิ่งเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยแต่ผลลัพธ์ที่ตอบกลับมาครับมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมากนะเพราะดาวอังคารเองครับก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนะมันอาจจะมีความต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วล่ะนะอาจจะมีเรื่องของวุ่นวายการเงินนิดนึงแต่พอเมื่อเราใช้จ่ายการเงินเสร็จเอาไปซื้อของเสร็จเอาไปเดินทางเสร็จหรือเอาไปดูแลผู้ใหญ่เสร็จมันก็จะมักจะมีเรื่องที่ดีๆนะติดตามมาอย่างแบบน่าอัศจรรย์ใจกันเลยทีเดียวอย่างเช่นผู้ใหญ่ก็ให้ของขวัญของรางวัลหรือคำชื่นชมหรือให้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวท่านก็เป็นได้นะครับหรือแม้แต่ว่าเงินที่หมดไปกับเรื่องของการเดินทางเนี่ยมันก็จะได้เรื่องของเอ่อมีงานที่ดีติดไม้ติดมือหรือมีโชคลาภระหว่างการเดินทางที่ที่มานั้นก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะอีกประเด็นหนึ่งก็คือกรณีที่ซื้อข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้เพื่อมาเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับตัวเองหรือสร้างความเขาเรียกทำให้ตัวเองดูหล่อดูสวยอะไรเงี้ยมันจะเป็นสิ่งที่เอาไว้พัฒนาบุคลิกภาพพัฒนาเสน่ห์นะแล้วทำเอ่อเอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้กับตัวท่านทำให้ท่านเนี่ยลดทอนอุปสรรคปัญหาชีวิตของท่านลดลงนะครับและภายภาคหน้าท่านก็จะทำอะไรเนี่ยมันก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็วนะครับผมนะอันนี้จะเป็นผลที่มาจากเรื่องของการเงินนะครับเราแวะไปดูเรื่องของการงานกันสักนิดนึงนะซึ่งในเรื่องของการงานต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษครับเป็นอะไรที่แบบว่ามีความต่อเนื่องต่อยอดได้เป็นอย่างดีนะตั้งแต่ช่วงที่ดาวเอ่อดาวพฤหัสเนี่ยเขาย้ายตัวมาแล้วนะครับก็หน้าที่การงานเนี่ยก็มีแนวโน้มนะมีโคจรที่จะเจริญรุ่งเรืองไปได้อย่างดีนะครับในปัจจุบันนี้ครับตั้งแต่เดือนสิงหาจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยเอ่อดาวดาวเสาร์เนี่ยก็ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะก็ไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนการงานก็มักจะส่งผลเรื่องของสิ่งดีๆให้กับตัวท่านเนี่ยในเกี่ยวกับเรื่องของการงานให้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องอย่างต่อยอดนะครับแต่ที่แซ่บไปกว่านั้นครับก็คือว่าดาวพระเกตก็มาอยู่ด้วยนะมาอยู่ตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วก็เดือนกันยาด้วยนะครับดาวพระเกตเวลามาเจอกับดาวเสาร์ครับคู่นี้เขาเรียกว่าเป็นคู่นักขยายนะสำหรับคนทำธุรกิจครับนั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษที่ทำธุรกิจก็มีโอกาสที่จะได้ขยายสาขานะขยายความกิจการให้มีความเจริญรุ่งเรืองหรือต่อยอดสินค้า โปรดักต์ และบริการของท่านนะครับสิ่งที่ท่านขยายสาขานะอาจเดือนสิงหาอาจจะต้องมีลงทุนเยอะหน่อยแต่ในเดือนกันยาเนี่ยเออไอการลงทุนต่างๆมันก็เริ่มจะอยู่ตัวแล้วอาจจะไม่ได้มีเรื่องของการเสียเงินเพื่อการลงทุนแต่อย่างใดนะครับแต่มันจะทำให้ชีวิตเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองจากสิ่งที่ตัวเองลงทุนมาเป็นอย่างดีเป็นอย่างมากนะเข้าสู่คำว่าเกษตราธิบดีบอกได้เลยว่า ธุรกิจของท่านน่ะมันมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะครับสินค้าที่ท่านเอามาต่อยอดเข้ามาบริการที่ท่านเอามาต่อยอดเข้ามาหรือท่านอาจจะไปขยายสาขาอื่นๆหรือเปิดช่องทางตลาดอื่นๆอย่างบางคนอย่างบางคนขายของอยู่ออนไลน์เนี่ยอาจจะมาทำการตลาดบน TikTok เพิ่มเติมแบบนี้ก็เป็นได้นะแล้วมันก็จะขยายผลเรียกทรัพย์ให้กับท่านเนี่ยมีผลกำไรได้อย่างมหาศาลเลยนะครับผม ชาวลัคนาราศีตุลรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจัดให้นะรอเอ่อตอนนี้เป็นชาวลัคนาราศีเมษนะครับใครมีเพื่อนที่อยู่เอ่อลัคนาราศีเมษก็ส่งก็แชร์ไปให้เขาดูได้ <laughs> ก็ดีนะครับก็อย่าลืมกดหัวใจนะกดสติกเกอร์ให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคเรื่องการงานก็จะประมาณนี้นะแต่หลังวันที่สิบเจ็ดนะครับหลังวันที่สิบเจ็ดอาจจะมีปัญหาจุกจิกนิดนึง นะปัญหาตัวนี้เป็นปัญหาที่ปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของบริวารและลูกน้องนะอยู่ประมาณนึงนะครับไม่ไม่ได้หนักมากไม่ได้หนักมากไม่ได้มีความเสียหายแค่แบบว่ารู้สึกว่าเออเขาทำอะไรไม่ถูกใจหรือมีมีกลิ่นทำแม่งแปลกๆต้องคอยจับตาดูบริวารหรือลูกน้องของท่านอยู่ประมาณนึงนะครับผม อ่ะทีนี้ครับหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะเป็นต้นไปนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเขาย้ายตัวเข้าสู่ภพเรือนอรินะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะคำว่าปุตตะตรงนี้ครับก็จะหมายถึงเรื่องของบริวารนะเอ่อบริวารย้ายเข้าสู่เอ่อเข้าสู่ภพเรือนอริและก็ไปเจอกับดาวศุกร์ด้วยดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและปัตตนิปัตตนินี่อ่าอันนี้เราจะโฟกัสไปที่เอ่อคู่ค้าคู่สัญญาและก็หุ้นส่วนนะครับเป็นไปได้ว่าอันดับแรกๆอันดับต้นๆเลยเนี่ยเอ่อหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องทำงานแบบโกงตังเอ่อโกงตังหรือทำบัญชีตกๆหล่นๆนะหรือพยายามที่จะยักยอกทรัพย์หรือบัญชีของท่านก็เป็นไปได้นะเพราะว่าท่านมีกลิ่นทำแม่งทำแม่งมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนแล้วนะครับแต่จุดนี้มันไม่อันตรายทำไมทำไมไม่อันตรายล่ะเพราะว่ามันอยู่ในสายตาของท่านตลอดนะเพียงแต่ว่าท่านจะอาจจะแบบเฮ้ยนี่คือยักยอกหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้คือแบบว่าไม่บริสุทธิ์ใจหรือเปล่าเอามาปรับทัศนคติกันใหม่หรือดูแลกันใหม่แบบนี้ก็ได้ก็ไม่จำเป็นจะต้องถึงขั้นไล่ออกอะไรกันนะบางทีบริวารอาจจะมีปัญหานะครับแต่ไม่กล้าพูดตรงๆเนาะอ่าพอเราจับได้อะไรได้ก็เออลองพูดคุยกันดีๆนะครับเพราะว่าเขายังเป็นบริวารที่ดีเขายังเป็นบริวารที่สามารถหาเงินให้กับตัวท่านได้อย่างมหาศาลอยู่นะอ่าแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องในของอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมทีนี้ครับดาวศุกร์เองเนี่ยเวลามาเจอกับดาวอาทิตย์ครับคู่นี้เขาเรียกว่าคู่นักบริหารนะครับหลังจากนั้นครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเอ่อเมษายนเอ้ยไม่ขอโทษวันที่สิบเจ็ดกันยายนเป็นต้นไปเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าตัวท่านอาจจะต้องมารื้อบัญชีมาตรวจสอบบัญชีมาดูบัญชี ของท่านให้ให้มันประณีตขึ้นให้มันละเอียดขึ้นก็เป็นได้นะและไอการที่ท่านบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีเนี่ยท่านก็จะพบช่องโหว่เล็กๆน้อยๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะและท่านก็จะมีโอกาสได้อุดรูรั่วช่องโหว่เหล่านั้นนะครับแค่แค่การแบบว่าดูแลบัญชีให้มันแบบดีขึ้นเนี่ยตัวท่านก็จะมีไอเดียในการหาทรัพย์ในแนวทางอื่นๆช่องทางอื่นๆอีกมากมายนะดังนั้นครับเรื่องของการตรวจสอบบัญชีตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดตรงนี้เนี่ยอายุมันจะเอ่อไปถึงวันประมาณกลางเดือนตุลาคมนะช่วงนี้อาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีนิดนึงนะแต่รับรองว่าเมื่อเช็คแล้วได้สิ่งดีๆกลับมาอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูในเรื่องทั่วๆไปกันสักนิดนึงนะชั่วโมงนี้ครับชาวลัคนาราศีเมษนะก็จะมีเสน่ห์เกี่ยวกับสังคมนะเราโดยเฉพาะเรื่องของเสน่ห์ตรงนี้แหละเป็นทรัพย์เป็นอย่างมากนะครับเมื่อกี้ตอนต้นเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าท่านอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่หมดไปกับเรื่องของการดูแลตัวเองดูแลสถานที่การทำงานดูแลธุรกิจของท่านถ้าท่านจะหมดเงินกับตรงนี้นะท่านจัดหนักจัดเต็มได้เลยจะแบรนด์เนมอันนี้ก็ไม่ได้ว่าสักคำนะครับเพราะว่าของเหล่านี้เนี่ยมันจะสร้างบุคลิกภาพสร้างเสน่ห์สร้างความสวยงามสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวท่านและท่านก็สามารถใช้เสน่ห์เหล่านี้เนี่ยเอาไปโกยทรัพย์เข้าสู่ตัวท่านเองอ่ะได้อย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะอ่ะตรงนี้ย้ำนะพยายามพยายามถ้าจะหมดเงินเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองจัดไปให้หนักจัดไปให้เต็มอันนี้ครับมันเป็นผลมาจากเอ่อหลังวันที่สองตั้งแต่วันที่สองกันยาเนี่ยดาวพุธเดินถอยหลังนะดาวพุธเดินถอยหลังไปปะกับดาวศุกร์นะครับเวลาดาวพุธกับดาวศุกร์เขามาเจอกันเนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุน้ำนะแล้วก็เป็นคู่มหาทรัพย์มหาเสน่ห์นะครับผมไอ้รูปร่างหน้าตาวาจาของท่านการเดินทางของท่านการวางตัวของท่านมันจะเป็นเสน่ห์เป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ทำธุรกิจของตนเองนะพอค้าขายอย่างเงี้ยเอาบางทีสินค้าอาจจะไม่เท่าไหร่หรอกผู้ค้าอาจจะไม่ได้อยากซื้อสินค้าของท่านแต่เขาอยากจะซื้อเพราะว่าท่านนั่นแหละเป็นคนขายนะท่านเป็นคนแนะนำท่านเป็นคนบริการเขาก็เกิดความประทับใจไว้วางใจในตัวท่านเป็นอย่างมากนะครับทำให้เกิดมีกระแสรายได้เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการค้าขายในจุดนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะอ่าทีนี้ผมจะข้ามอะไรไปอีกหรือเปล่าไม่ข้ามนะก็คือว่าเอ่อดาวศุกร์เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีด้วยปัตตานีตรงนี้จะหมายถึงกลุ่มลูกค้าและหุ้นส่วนนะครับลูกค้าและหุ้นส่วนจะประทับใจในสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ท่านทำอยู่ธุรกิจของท่านน่ะเป็นอย่างมากนะสำหรับคนทั่วๆไปครับสำหรับคนทั่วๆไปเอ่อเสน่ห์ตรงนี้เนี่ยมันยังสามารถเอาไปพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้ด้วยนั่นเรากำลังจะเข้าสู่หัวข้อเรื่องความรักนะจ๊ะ ต้องบอกว่าในชั่วโมงนี้ครับตัวท่านจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมสูงมากนะเสน่ห์เสน่ห์ตัวนี้ใช้สามารถมัดใจคู่รักคู่ครองของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับและก็เสน่ห์ตัวนี้ก็ยังสามารถเรียกคนอื่นๆที่อยู่รอบด้านโดยเฉพาะเพื่อนๆบนโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็น TikTok เอ่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่ยอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมารุมจีบรุมชอบตัวท่านเป็นอย่างมากหากท่านบริหารเสน่ห์ของท่านไปในทิศทางที่ดีนะเอาเสน่ห์ตัวนี้ไปทำค้าขายท่านจะได้พบกับลูกค้านะครับแต่ถ้าเกิดท่านใช้เสน่ห์ตัวนี้ไปเชิงชู้สาวมันก็จะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาได้ด้วยเช่นกันแต่ตรงนี้ครับมันไม่ได้เป็นปัญหาหนักต้องพูดอย่างนี้ว่าไม่ได้เป็นปัญหาหนักเราอ่อยได้ เราอ่อยได้เราสามารถอ่อยได้แต่ก็อย่าแบบเออเกินเลยรุนแรงเกินไปนะตรงนี้ครับดาวดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะคำว่าราภะก็คือเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จนะดาวราหูเนี่ยก็มาทำมุมนะตีโกนกับดาวพุธอยู่นะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของเอ่อการที่ดึงมือที่สามเข้ามาในชีวิตคู่ก็เป็นได้มือที่สามตรงนี้นะก็จะเป็นลักษณะพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่เคยผิดหวังด้านความรักเขามานิยมชมชอบในตัวท่านเขามานิยมชมชอบในคู่รักคู่ครองของท่านก็เป็นได้นะครับแต่เคสเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของการทะเลาะวิวาทรุนแรงมันอาจจะมีเรื่องแบบหึงหึงหวงหวงเป็นแบบวิถีแบบเออกรุบกริบกรุบกริบในชีวิตบ้างเนาะชีวิตคู่มันก็ต้องมีบ้างถ้าไม่หึงกันไม่ไม่หึงกันมันมันก็คือแบบเออไม่ได้รักกันไหมมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรป่ะ <laughs> อะไรแบบนี้นะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ครับนะก็ระมัดระวังภัยบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนิดนึงนะมือที่สามที่จะเข้ามาช่วงนี้ก็มาบนโลกบนมาจากบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นแหละนะครับย้ำนะครับชาวลัคนาราศีเมษเดือนเอ่อตั้งแต่วันที่สองกันยายนเป็นต้นไปนะเสน่ห์ของท่านน่ะมันเป็นทรัพย์เสน่ห์มันแรงมันฮอตมากหากท่านใช้เสน่ห์ไปทางที่ดีครับมันเรียกทรัพย์เข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมหาศาลแต่ถ้าเกิดท่านใช้เสน่ห์ไปในทางเสียหายไปอ่อยทำให้คนอื่นอกหักท่านก็จะมีเคราะห์ได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของสุขภาพกันสักนิดหนึ่งนะครับผมในเรื่องสุขภาพครับชาวลัคนาราศีเมษนะชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อโรคเครียดโรคไมเกรนนะการเมื่อยร่างกายการใช้ร่างกายเปลืองแต่ตรงนี้เป็นลักษณะเป็นจุกจิกและเป็นลักษณะต่อเนื่องนะครับมันไม่ถึงต้องเอ่อไปหาหมอแบบนอนโรงพยาบาลหรือต้องทำการผ่าตัดแต่อย่างใดนะแต่ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพไปด้วยพร้อมๆกันนะเป็นลักษณะจุกจิกจุกจิกอีกจุดหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับเมื่อเกิดโรคเครียดมาปุ๊บเนี่ยก็เกิดอาการกินไม่ได้นอนไม่หลับมีปัญหาเรื่องของระบบระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายตามมาโรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนตามมาก็เป็นได้แต่ก็ต้องย้ำว่าเป็นในลักษณะแบบจุกจิกนะใครที่มีโรคประจำตัวแบบนี้ก็หาหยุกหายาเอาไว้ใกล้ๆตัวไว้ด้วยก็จะดีมากๆนะครับผม อีกจุดหนึ่งครับสำหรับสุภาพสตรีนะ ท่านก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนทางเพศ เรื่องของมดลูก เรื่องของ เอ่อ เต้านมนิดนึงเหมือนกัน แต่เป็นลักษณะแบบจุกจิกไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นดูโดยรวมทั่วๆไปของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ